ສະບາຍດີທຸກຄົນ <laughs> ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງເມືອງໄທແລະກໍເມືອງລາວເນາະ ເປັນໃດອ່າສະພາບອາກາດ ສະຖານະການໂຄວິດທຸกคน ສະບາຍດີບໍ່ຫ່າງຫາຍໄປຫຼາຍມື້ເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ອັດຄລິບດົນເລີຍເນາະ ເປັນໄດ້ກິນຮອດກັນຢູ່ບໍ່ມາກິນມາກິນນ້ຳໝາກພ້າວທຸกคน น้ำໝາກພ້າວຊາວພັນດົງ ນ້ຳໝາກພ້າວຊາວພັนດົງ ເງິນຫວຽດນາມ ມື້ນີ້ฮักก็มาแต่อ่านหนังสือ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีสุดท้ายอะนะ ปีสุดท้ายแล้วมันก็จะมีอ่าแบบว่าเขาเอิ้นว่าหลายอย่าง คือแบบค่าค่าหลายอย่างช่วงนี้ก็เลยแบบขอให้วิทย์เดือนเดือนห้าเนาะทุกคน วิทย์เดือนห้าสิพยายามออกมาอัดคลิป แต่ก็คิดฮอดคิดถึงมาทุกสู่ทุกคน อ่าทางเมืองไทยเป็นไดสภาพอากาศฝนตกอยู่บ่หรือว่าร้อน อยู่นี่อยู่นี่ที่บ่อนข้าพเจ้าอยู่หรือว่าข้อยอยู่นี่ร้อนหลายร้อนแบบโอ้โหแบบเปิดพัดลมหนึ่งหน่วยแบบเอาบ่อยู่ ต้องได้แบบ คือแบบแก้เสื้อนอนหั้นนะ แต่ก็ใส่ส่งอยู่ได้ <laughs> บ่อยากบ่อยากแต่ว่าแก้เสื้อนอนมันร้อนแรงอะนะ แล้วก็อยู่เมืองไทยนี่น่าจะฝนตกเนาะเพราะว่ามันใกล้สิเข้าฤดูฝนแล้ว แต่ว่าอยู่นี่มันจะเป็นฤดูแล้งของเวียดนาม เพราะว่าฤดูฝนประมาณเดือนอ่าเดือนแปดเดือนเก้าฤดูฝนเนาะแต่เดือนนี้เป็นฤดูแล้งเป็นซัมเมอร์ของเวียดนามเนาะแล้วก็ร้อนหลายร้อนแรงอ่าสถานการณ์โควิดเป็นไดทุกคน คือแบบอยู่เมืองลาวอะนะก็มีแบบบางส่วน บางส่วนก็ได้อ่าซักวัคซีนไปแล้ว แต่ว่าคนติดก็ยังเพิ่มอยู่เนาะทุกคนก็แบบพันปลายแล้วเนาะพันปลายแล้วแล้วก็วัคซีนส่วนหลายก็เป็นของจีนเนาะก็คือซีโนฟาร์มแล้วก็แอสตราเซเนกาเนาะแต่อยากได้ไฟเซอร์แต่ว่าไฟเซอร์มันก็เป็นของมันก็แพงนะมันยังบ่ได้นำเข้าเนาะทางรัฐมนตรีก็คือว่าสินำเข้านี่แหละแล้วก็มีโมเดิร์นโมเดิร์นนาโมเดิร์นนาอะไรโมเดิร์นนาอีหยังสักอย่างเนาะวัคซีนอีกอันหนึ่งสิเอานำเข้ามาลาว ทุกคนอ่าซักหมดแล้วบ่อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยซักวัคซีนแล้วบ่เป็นห่วงหมดทุกทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่เมืองไทยก็คือแบบการระบาดของโควิดก็ระบาดหลายแรงช่วงนี้ก็คนติดมื้อหนึ่งเป็นเท่าใดเนาะเป็นพันพู้นนะมีหยังมาอัปเดตบ่ทุกคนมื้อนี้ก็บ่ได้ เป็นทิศกว่าแล้วบ่ได้อัดคลิปลงเนาะ <laughs> เป็นทิศกว่าแล้วก็อัพรูปลงเมื่อวานนี่นะ อัพรูปลงเมื่อวานนี่ก็มีพี่ๆมาแบบว่าอ่าน้องนิกหล่อมากเลยอย่างเงี้ย อ่าคือในในรูปนะทุกคนในรูปก็อยากบอกว่าในรูปกับตัวจริงมันบ่ตรงปก <laughs> ในรูปมันอาจจะดูดีก่อนตัวจริงเนาะตัวจริงก็ขี้เหร่คือเป็นภาพเคลื่อนไหวไปสินะ มันก็ขี้เหร่ อ่ามีพี่ๆแบบหลายท่านทักมาเนาะถ้าว่าแบบว่าข้าพเจ้าแบบมันมีแบบบ่ได้ตอบหมดทุกคนก็ ขอโทษขออภัยเนาะเนื่องจาก คือแบบช่วงนี้บ่ค่อยว่างทุกคน คือแบบพยายามให้ตัวเองว่างหลายที่สุดเนาะเบิ่งจากหน้านี่ผอมหลาย ผอมหลายแล้วก็ ก็ยังคิดฮอดทุกคนแหละเนาะ คือเอ่อช่วงนี้ก็มีพี่แบบหลายท่านมาว่าเออน้องนิกแบบเอ่อเว้าเกี่ยวกับนางงามแหน่ <laughs> คือแบบเพิ่นเคยเห็นอ่า เอ่อรี react คลิปนางงามอะนะคือ สุดก่อน react คลิปอ่า Miss Universe นะแล้วก็ Miss Paris มีอย่างที่แบบเมืองไทยได้รับรางวัลเนาะ แล้วได้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่าตาม ข่าวเนาะตามข่าวที่แบบพี่ๆส่งมาให้ ข้าพเจ้าก็ได้เข้าไปเบิ่งเนาะก็เพิ่นบอกว่าตอนนี้กำลังประกวด Miss Universe เนาะ อ่าอยู่อ่าอยู่อเมริกาเนาะอยู่อเมริกาบ่ฮู้ว่ารัฐหยังอยู่อเมริกาแล้วก็ คนลาวคนไทยเนาะได้ก็เชียร์เนาะเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าไปโหวตเชียร์เนาะ Miss Universe ของลาวแล้วก็ Thailand เนาะคือปีนี้เข้าว่าไทยนะ อ่าน่าจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยเพราะว่าเบิ่งตะเบิ่งจากคู่มันนะงามหลาย เนาะ แล้วมันมีอันคลิปของพี่อะมาแล้วเขาจัดลำดับอะนะมันจะมีลำดับแบบว่าในเอเชียเนาะมีไผสิได้อะนะเพิ่นส่งคลิปมาข้าพเจ้าก็เบิ่งเบิ่งเนาะแต่ว่าบ่ได้มีเวลาแบบมามาเว้าหั้นนะก็เลยแบบ น่าจะ คือ คือ ข้าพเจ้าเคยอ่า react คลิปคลิปหนึ่งที่เป็นของ สื่ออแมนดาแม่นบ่ทุกคนอแมนดา ตอนได้รับ อ่า Miss Universe Thailand อะนะ งามแฮงทุกคนเว้าภาษาอังกฤษก็เป๊ะอีกเนาะ งามแล้วก็เว้าภาษาอังกฤษเป๊ะอีก แบบว่าบุคลิกภาพดีหั้นนะ น่าจะ ได้เข้าแบบเขาเอิ้นว่าเข้ารอบหลายๆหั้นนะเข้ารอบลึกๆมีสิทธิ์เนาะ มีสิทธิ์ได้ตามที่อั่นไปเบิ่งมา <laughs> ไปเบิ่งคลิปที่เพิ่นส่งมามีสิทธิ์เนาะแล้วก็งามอีหลีงามอีหลียอมรับงามอีหลีสูงงามเนาะ perfect คือแบบ อ่า สาวลาวก็งามคือกันเนาะสาวลาวก็ ชื่อหยัง อ่า อ่าคริสคริสติน่าเนาะคริสติน่าเนาะทุกคนเข้าไปเชียร์หน่อยเด้อช่วยเชียร์เพิ่นหน่อยเพิ่นก็เป็นเป็นเป็น Miss Universe ลาวเนาะที่ไปประกวดอยู่อ่าอเมริกา กำลังประกวด แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเขาแบบประกวดแล้วเนาะถ้าว่าประเทศไทยได้รับรางวัลเนาะสิมาสิมา react สิมา react ຮັບທີໜຶ່ງ ຮັບທີໜຶ່ງ ຄືຄືມີອັນ ອ່າ ປີກ່ອນອ່ະນະ ມັນ ປີກ່ອນມັນແບບມີ Miss Miss Supraism ບໍ່ ที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งที่ไปแปลภาษาให้ Miss อ่า Supraism ของ อ่าบ่คือว่าบ่แม่น Supraism Supra International อะเนาะไปแปลภาษาอัน ภาษาอังกฤษให้คนลาวเนาะช่วงว่าคนลาวเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะแต่ว่าแต่ว่าคริสติน่าเนาะคริสติน่าเป็นคนที่เว้าภาษาอังกฤษได้เนาะเพราะว่าเป็นลูกครึ่ง เอ่อ ลูกครึ่งรัสเซียบ่ ประมาณลูกครึ่งรัสเซียนั่นแหละเนาะก็เห็น แต่ว่าอแมนดางามมาเลย งามมาเลยเนาะทุกคน น่าจะได้ที่หนึ่ง มีลางสังหรณ์ว่าซั่น <laughs> บ่ได้เบิ่งนะพี่ๆส่งมาเนาะแล้วก็เออมาเว้าเว้าสู่กันฟังบ่ฮู้ว่าข้าพเจ้าเคยติดตามแมนดาบ่อ่าบ่ฮู้ว่าไทยเอาวัคซีนใดแล้วเข้ามาทุกคนมาบอกกันแหน่ทุกคน อาแมนดาเอ้ยขึ้นมาเลยอ้างามเลยพี่น้อง งามบ่ผู้สาวไทย เป็นลูกครึ่งบ่คนติดตาม โอ้ คนติดตามหลายได้ทุกคน สี่แสน สี่แสนพุ่นน่ะ งามแฮง ว้าว เซ็กซี่ เซ็กซี่มาก เซ็กซี่มากมากเลย เห็นบ่เห็นบ่โฟกัส โฟกัส โฟกัส เอ้ยอะเอ้ยอะเนาะเซ็กซี่หลาย เซ็กซี่แฮงเลยทุกคน เคยติดตามตอนตอนที่แบบได้เป็น Miss Universe Thailand ตอนข้าพเจ้าโพสต์ตอนนั้นเนาะข้าพเจ้าเลยเห็นก็ไปติดตามนะฮักว่าคนติดตามคนไลค์มากหลายทุกคน อันนี้คือเป็น Miss Universe อ่าของประเทศไทย เข้าไปเชียร์ด้วยพี่น้องชาวลาวชาวไทยก็เข้าไปเชียร์เนาะไปเชียร์ช่วยกัน ได้เข้าว่าอันเขาจัดอันดับเนาะ อันนี้คือเขาว่าซาวอันดับเนาะ ประเทศไทยก็ได้เข้าแบบเข้าอันดับเนาะ เข้าอันดับ แต่ว่าตาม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 แท็กอิหยังข้าพเจ้าก็บ่ฮู้หลายดอกเนาะ ข้าพเจ้าเบิ่งตามนี้นะเขาเจ้าเขียน เบิ่งของคนลาวเด้อโอ้ คนลาวก็งามเลยพี่น้องพี่น้อง <laughs> งามเนาะงามบ่แม่ยิงลาวงามบ่อืมเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ว้าโธ่งามมาเลยเอาบ่ทุกคนสิติดต่อให้ <laughs> สิติดต่อให้งามเด้อืมเข้าไปเชียร์หน่อยเด้อทุกคนเข้าไปเชียร์เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่รูปล่าสุดรูปล่าสุดเนาะกะอ่าคือภายได้ก็ได้เนาะขอแต่ว่าได้ไปเผยแผ่วัฒนธรรมให้ประเทศเราคือช่วงในโควิดแบบบ่ลดน้อยถอยลงเลยเนาะแบบคือแบบพบปัญหาหลายประเทศเลยแบบปิดประตูอ่าปิดเขาเรียกว่าปิดประตูว่าซั่นปิดเมืองหั้นนะปิดเมืองแล้วก็อยู่เวียดอยู่เวียดนามตอนนี้ก็ระบาดอยู่เฮมีสามคนติดเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นห่วงตัวเองอยู่ <laughs> ออกไปข้างนอกเนาะออกไปข้างนอกหรือว่าไปกินข้าวกินน้ำจังซี่นะเราก็เป็นห่วงตัวเองย้านคือกันเนาะแล้วก็ทางเมืองลาวตอนนี้เพิ่นก็มีอ่าชาวจีนเนาะชาวจีนชาวเวียดนามเนาะยื่นมือมาช่วยแต่ว่าไทยนี่เพิ่นก็เคยช่วยหลายก่อนหน้านี้แล้วเกี่ยวกับพวกยาอ่าพวกยาที่แบบกวดของอ่าโควิดหั้นนะเนาะยาเชื้อที่แบบกวดโควิดเพิ่นก็ช่วยอุปกรณ์การแพทย์เนาะต่างๆเกี่ยวกับอ่าก่อนก่อนที่ก่อนที่อ่าจะระบาดหนักอยู่ประเทศลาวเนาะก็คือเป็นน่าจะเป็น second wave second wave นี่แหละครั้งที่สองเนาะเพราะว่ามันมันลงไปช่วงหนึ่งเงียบแล้วช่วงหนึ่งมันมาใหม่เนาะแล้วได้ก็เป็นห่วงหมดสู่ทุกคนเนาะก็อ่าผู้เฒ่าอะไรเนาะส่วนหลายก็ห่วงผู้เฒ่าหลายก่อนถ้าติดมาก็อันตรายเนาะแล้วก็แบบเสี่ยงเพราะว่าถ้ามีโรคแบบประจำตัวอยู่แล้วนะก็มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตสูงหลายกว่าวัยหนุ่มแต่ว่าวัยหนุ่มบ่แม่นว่าวัยหนุ่มบ่เสียชีวิตเนาะถ้าว่าวัยหนุ่มแบบเคยว่าบ่แข็งแรงเนาะมีโรคประจำตัวก็มีความเสี่ยงคือกันเนาะที่จะเสียชีวิตฉะนั้นอยากให้ระวังตัวหมดทุกสู่ทุกคนเนาะไปไสมาไสก็ควรอ่ามีสติเนาะก็คือใส่แมสเนาะใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือเนาะใส่แมสหมั่นล้างมือทุกคนก็คือสิรู้แหละเนาะเพราะว่าอ่าตามโทรภาพต่างๆตามสื่อออนไลน์ต่างๆก็เจ้าก็ได้เว้าเกี่ยวกับการอ่าป้องกันโควิดเนาะแต่ก็อยากมาแนะนำหน่อยนึงเนาะด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ฮักหมดทุกสู่ทุกคนนะก็เพราะว่าข้าพเจ้าก็บ่ได้อัดคลิปโดนแล้วนะก็คิดฮอด <laughs> คิดถึงนะครับทุกคนนะครับผมก็ก็พยายามอะไรเนาะทุกคนพยายามตลอดที่จะมาอัดคลิปเนาะเป็นห่วงแต่ก็ตามเนาะก็ก่อนอื่นก็อยากให้ทุกคนซักวัคซีนเนาะแต่ว่าวัคซีนวัคซีนมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะมันก็ถ้าเป็น Pfizer ก็โอเคเนาะ Pfizer เนาะก็โอเคอะไรแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่าดูแลสุขภาพแหละแล้วก็ช่วย cheer อ่า Miss อ่า Universe เนาะบ่ว่าจะเป็น Miss Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe ลาวเนาะคือได้ที่หนึ่งมาเนาะ อ่ากะชมเชยเลยเนาะข้าพเจ้าสิมา react เนาะบ่ว่าจะเป็นลาวหรือว่าเป็น Thailand เนาะเนาะถ้าว่าได้ <laughs> เนาะถ้าว่าได้แน่นอนต้องได้แหละงามปานนี้เนาะงานปะอ่าเคิ้นว่า งามปานนางฟ้าเด้อทุกคน <laughs> สาวไทยสาวลาวงามนะฮักแบบเคิ้นว่าแบบหวานๆก็แม่นหวานๆเซ็กซี่แล้วก็มีความรู้อะนะเขาเอิ้นว่าแบบเบิ่งหยังเบิ่งอย่างหนึ่งก็ได้รู้แบบว่า มั่นใจเนาะมีความมั่นใจ เป็นกำลังใจ โอเค สู้ๆทุกคน มื้อหน้าสิมาอัดคลิปอีกเนาะหรือว่าสิมาเว้ากับทุกคนโอ้ลมกับทุกคนเนาะโอเคบ๊ายบายสบายดี สวัสดีครับ